หมางกั๋ว หมางกั๋ว มะม่วง เซียงเจียว เซียงเจียว กล้วย ผูถาว ผูถาว องุ่น ผิงกั่ว ผิงกั่ว แอปเปิ้ล เยจื่อ เยจื่อ มะพร้าว ซานจู ซานจู มังคุด เฉ่าเหมย เฉ่าเหมย สตรอเบอรี่ หลิวเหลียน หลิวเหลียน ทุเรียน จีจื่อ จีจื่อ ส้ม ชีกวา ชีกวา แตงโม โปหลัว โปหลัว สับปะรด มู่กวา มู่กวา มะละกอ เหลียนอู้ เหลียนอู้ ชมพู่ หงเหมาตาน หงเหมาตาน เงาะ โปหลัวหมี่ โปหลัวหมี่ ขนุน ถาวจื่อ ถาวจื่อ ลูกท้อ ฟานฉือหลิว ฟานฉือหลิว ฝรั่ง